สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ รถผมเองนะครับที่ขายดาวนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ฝากติดตามช่องน้ำนะครับ ช่องคุณคุณชายรถไถซิ่ง คันนี้ผมดาวมาแสนหนึ่งนะครับ มีอุปอุปกรณ์สามอย่าง โรตารี่ฟานหก ใบดันนะครับ อันนี้ก็สิเป็นโรตารี่ สองเมตรยี่สิบนะครับ รถยังสภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้แกะอะไร แต่มีซีลล้อหน้าครับ ซีลท่อตั้ง ซึม ทั้งสองข้างนะครับ เพราะว่าบ่ทันได้เจาะรูระบายมีเพิ่มเติมกับคำนะครับ คำหลังคาไทยที สองพันบาท ขายดาวอยู่หาหมื่น หรือสิมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าบ่เอาโรตารี่ บ่เอาโรตารี่ก็เอาไปส่งต่อได้เลยนะครับ โรตารี่ผมจะเอาไว้ใส่เอง เสียไว้ใส่แปดหานะครับ คันนี้ผมวางดาวมาแสนหนึ่ง จ่ายไปแล้วสองงวด เป็นงวดรายปีนะครับ งวดแรกออกรถมาได้เดือนหนึ่งนะครับ จ่ายงวดแรกแปดหมื่นสี่ งวดที่สองจ่ายไปอีก แสนหกหมื่นแปดพันครับ เหลืออีกห้างวด ห้างวดนี่ก็สิมีสี่งวด สี่งวดสิเป็นแสนหกหมื่นแปดพันนะครับ คืองวดที่สาม สี่ ห้า หก สิเป็นงวดแสนหกหมื่นแปดพัน แต่งวดที่เจ็ดสิเป็นงวดแปดหมื่นสี่นะครับ ขายดาวนะครับ เพราะว่าจะไปเอา บ่เอาแปดห้าก็สิไปเอาหกพันหกนะครับ สิไปเอาใหม่ เพราะว่า ผมสิไปเฮ็ดงานโครงการนะครับ งานโครงการเพิ่นรับเฉพาะเจ็ดสิบห้าแรงขึ้น คือคันนี้ก็ไปบ่ได้ คันน้อย ก็เลยอยากขาย สำหรับคนที่อยากได้รถนะครับ หรือว่า อยากได้รุ่นนี้ แนะนำนะครับ เอาไปส่งต่อดีกว่า เพราะว่าจัดมารวมๆบวกเงินดาวแล้วก็ตกไปล้าน ล้านเอ็ดนะครับ ล้านเอ็ดนี่ผมก็จ่ายไปแล้ว สามแสนห้านะครับเหลืออยู่เจ็ดแสนห้า รวมยอดอยู่เจ็ดแสนห้านะครับ อันนี้ซีลเผาตั้งนี่ก็จะไปเปลี่ยนนะครับสิ สิเอาไปเปลี่ยนแล้ว สิเอาไปหาช่างให้ช่างเปลี่ยนให้ เจาะรูระบายลมนำลอตเตอรี่นี่มีมีแขวหักนะครับ แขวสิบ่เต็มปานใด ใครสนใจก็ลองโทรมาถามก่อนได้นะครับเดี๋ยวที่ทิมเบอร์ไว้ให้ ทะเบียนก็ ตง เจ็ดเก้าสี่แปด อุบล ไปเบิ่งชั่วโมงครับ ชั่วโมง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า รถก็แห้งดีอยู่นะครับ ผมว่าแห้งดีอยู่ เทียบกับห้าสิบนี่ก็ผมว่าประหยัดน้ำมันกว่านะครับเพราะว่า สี่เก้านี่เป็นรถรอบไวนะครับ ไถนาใช้กันนี่ผมว่าประหยัดกว่าห้าสิบ เฮ็ดงานเกียร์หนึ่งนะครับ เฮ็ดงานเกียร์หนึ่งเกียร์สองนี่ไว ไวกับบ่ถือว่าไวแห้งนะครับ แต่ว่าก็ เกียร์หนึ่งก็พอนะครับ ใครสนใจก็ลองโทรมาถามก่อนนะครับ กำหนดใส่งวดงวดที่สามก็เดือน ธันวา ยี่สิบห้าธันวา หรือว่า คันบ่อยากจ่ายเงินดาวน์ผมก็ เอาแต่โตรถแล้วก็ใบมีด ผานหกนะครับ ลอตเตอรี่ผมจะเอาไว้ก็ได้ หรือจั่งใดจั่งมาคุยกัน สิมีส่วนลด แลกแจกแถมอิหยังก็ มาคุยกันหน้างานนะครับ
วอนอย่าเล่นน้ำ
รถรถนี่สิครบสองปีวันที่ยี่สิบห้าธันวานี่นะครับ ครบสองปี ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิให้ เบิ่ง สีเก่านี่นะครับ จั่งใดจั่ง โทรมาถามได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจ เดี๋ยวสิ ถิ่มเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ